การนี้ต้องสอบต่อให้รู้เรื่องค่ะเพราะมายิงกันถึงหน้าบ้านแล้วเหมือนจงใจตั้งใจยิงใส่บ้านหลังนี้เท่านั้นจอดรถรออยู่ด้วยแล้วมาดักซุ่มยิงบ้านที่เปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องวงจรปิดได้ยินเสียงปืนชัดเจนค่ะ รถผู้ก่อเหตุพอขับมาแล้ว ยิงใส่บ้านหลังนี้ทันทีนะคะ แล้วก็หนีไปยิงใส่ไปประมาณห้านัดค่ะเจ้าของบ้านคุณรุ่งบุญลาภ แกรอดปลอดภัยมาได้แกบอกว่าปกติตรงนั้นเป็นจุดที่ผมนั่งซ่อมของให้กับลูกค้าด้วยดีที่วันนั้นไม่ได้ซ่อมแล้วไม่อย่างนั้นโดนเต็มๆแน่ๆเลยแกชี้ให้ดูร่องรอยกระสุนที่เกิดขึ้นที่บ้านนะคะโดนไปทั้งหมดสี่จุดมีทั้งตู้เย็นเครื่องซักผ้าประตูโครงหลังคา เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจดูแล้วเจ้าตัวบอกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะหมายเอาชีวิตผมนะเพราะขับมาจอดที่หน้าบ้านแล้วยิงใส่ยิงปืนใส่บ้านผมบ้านเดียวบ้านอื่นไม่โดน
อืม
แล้วจะว่าไล่ทำร้ายกันก็ไม่ใช่ในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีรถคันไหนไล่กวดกันมาตอนนี้เนี่ยหวาดกลัวเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าคนก่อเหตุตั้งใจจะหมายเอาชีวิตตนเพราะอะไรกันแน่ลองฟังตอนที่เราไปสอบถามข้อมูลค่ะ
ลูกสาว
ไปแล้วก็เดินหน้ากลับมา ค่อยๆแล้วก็ขอเปิดไฟขอทางแบบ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 
อ๋อ แล้วเราเห็นมันโทรศัพท์เลยดูจากในภาพอะนะ
ไม่ลูกสาวมันเห็น
ลูกสาวเห็น
อ่า
เห็นในกล้องหรือว่าเห็นตอนถอยเลย
เห็นนี่ตอนถอยเห็นอะไรในกล้องเห็นหมด
อ๋อเห็นหมดเลย
เออ
เหมือนกับว่าโทรถามอยู่ว่าบ้านหลังไหนอะไรอย่างงี้
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
ประมาณนั้น
เออทำไมมายิงใส่บ้านหลังนี้จะว่าไล่ตีกันก็ไม่ใช่นะเพราะยิงปืนใส่บ้านหลังนี้อย่างเดียวเลยบ้านของคุณรุ่งที่เปิดเป็นร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโมโหเขาเขาซ่อมไม่ดี
อืม
ยังไม่แน่ชัดค่ะคุณผู้ชมแต่ตำรวจเนี่ยไปสืบสวนไล่กล้องวงจรปิดจุดอื่นๆดูค่ะจนกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุใช้รถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สีดำออกไปสีออกบรอนทองหน่อยใส่ล้อแม็กอันใหญ่ๆแต่ป้ายทะเบียนเนี่ยยังมองไม่แน่ชัดนะคะแล้วขับรถมาจากถนนคลุพลิ้ว แล้วผ่านมาตรงแยกไปรษณีย์เข้าแยกศาลเจ้าเมืองขลุงขออภัยศาลเจ้าหลักเมืองขลุงค่ะแล้วหลังจากนั้นเลี้ยวเข้าไป ไปซุ่มอยู่หน้าบ้านผู้เสียหายสักพักใหญ่ๆเลย
อ๋อ ไปซุ่มมาก่อนด้วย
ใช่เหมือนเล็งก่อนว่าโอ้นี่บ้านหลังนี้นะบ้านของนายรุ่งนะ
อ้อ ครับ
แล้วก็ก่อเหตุยิงค่ะข้อมูลเชิงลึกที่ตำรวจสอบถามผู้เสียหายตอนแรกเขาบอกเขาไม่รู้นะว่าปมเนี่ยมาจากเรื่องอะไรแต่ข้อมูลเชิงลึกที่ตำรวจสอบผู้เสียหายได้ข้อมูลว่าผู้เสียหายเคยทำอาชีพเก็บเงินกู้
อืม
โดยเก็บเงินจากญาติคนนึงมาค่ะโดยเอาเงินจากญาติคนนึงมาเนี่ยแล้วก็มีหน้าที่เอาไปปล่อยอ่ะแล้วตนเองก็มีหน้าที่เก็บเงินเก็บดอกส่งคืนญาติแต่มีช่วงหนึ่งเอาเงินส่งคืนให้ต้นทางไม่หมด
เอามาปล่อยต่อ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจด้วยบวกกับลูกค้าบางส่วนไม่จ่ายคืนด้วยก็เลยไม่มีเงินไปคืนญาติคนนั้นก็เลยมีปากเสียงกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่เป็นปมที่คาดว่าน่าจะนำมาสู่การยิงถล่มบ้าน
อืม อืม
อาชีพเก่าในอดีตก็คือเก็บเงินกู้แล้วส่งคืนต้นทางไม่ครบ
อ๋อ เอาเงินมาหมุนก่อน มันอาจจะทำให้ญาติเขาไม่พอใจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอตรวจสอบต่อนะฮะ
ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ